จะไม่ได้เจอหมอแล้วอะ
อีกสองอาทิตย์
เสียใจ
อีกรอบหนึ่งสองอาทิตย์อีกรอบหนึ่งครับ
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะก็กำลังจะไปไปถอดเหล็กค่ะ ก็คือจะไปถอดเหล็กเนาะแล้วก็ไปสายอ่ะ ก็รีบไปอยู่แล้วก็ตอนนี้ บี ที เอส มาแล้วค่ะ ค่ะก็นี่วันนี้บีอ่ะจะไม่ได้ถ่ายที่บีเอาเหล็กออกเว้ยแต่ว่าบีจะมาถ่ายหมอหมอทำฟันบีนะคะว่าหมอแบบหล่ออะไรอย่างเงี้ยหมอหล่อบอกต่อด้วยแล้วก็บีคิดว่าหมอคนนี้น่าจะหลายๆคนรู้จักอะเพราะว่าหมอ ดังค่ะทุกคนแฟนคลับเขาก็เยอะอะตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบหกแล้วมีนัดตอนบ่ายสามโมงตรงก็เหลืออีกหลายสถานีอะเพราะบีเพิ่งเดินขึ้น บี ที เอส มาเมื่อกี้นะคะไม่รู้ว่าจะไปทันไหมแต่ว่ามันเลทได้ประมาณห้านาทีสิบนาทีอะแล้วบีก็ยังไม่ได้ขอหมอถ่ายรูปถ้าเกิดขอวาร์ปมาได้จะพยายามขอวาร์ปมาให้นะคะทุกคน ตอนนี้เรานั่งรถก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกเลยนะคะแล้วเดี๋ยวลุ้นกันเนาะว่าจะไปทันหรือไม่ทันนะคะโอเคค่ะไปเจอกันที่คลินิกเนาะ ทุกคนจะไปไม่ทันแล้วว่าคือแบบนัดไว้บ่ายสามโมงตรงใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่งลงจากสถานีแล้วมันก็อยู่ใกล้ๆสถานี บี ที เอส นี่แหละเดินไปนิดเดียวแล้วตอนนี้มันบ่ายสามโมงห้านาทีแล้วว่ะเดี๋ยวต้องรีบเดินไปก่อนแล้วก็บีคือบีเจ็บเท้าอ่ะบีก็เดินเร็วไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มาลุ้นกันนะคะว่าบีจะได้ทำฟันหรือเปล่าวันนี้เนาะเพราะว่าบีมาสายอ่ะบีผิดเองค่ะเดี๋ยวบีขอเดินก่อนเนาะเดี๋ยวไปเจอที่คลินิกเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ต้องเปลี่ยนรองเท้า นี่คลินิกนี้มีไอติมให้กินด้วย กินฟรี มีน้ำหมี่ด้วย นี่คือที่นั่งประจำของเรานะคะ คือบีจะบอกว่าบีทำกับหมอมาได้หลายปีแล้วทุกคนแต่ว่าบีไม่เคยถ่ายหมอเลยแล้วก็ไม่เคยถ่ายกับหมอเลยด้วยวันนี้จะมาถ่ายครั้งแรกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวรอกันนะคะ
A few inches later.
สวัสดีครับ ชื่อเอ่อณัฐพงศ์ชินสุคนทรัพย์นะครับหรือว่าหมอโบ๊ทครับผม
หนูอยากถามว่าหนูเป็นคนไข้ที่ยังไงบ้างคะแบบ
คนไข้เอ่อน้องธนิษฐาเนี่ยจริงๆก็เป็นคนไข้ที่จัดฟันมาค่อนข้างนาน
<laughs>
ก็เป็นคนไข้ที่ก็น่ารักนะครับแต่ก็มีช่วงหนึ่งที่แบบแอบดื้อแอบหายไปเนาะถ้าเราจำกันได้เนี่ยก็มีแบบเตือนว่าเออให้ให้มาเพราะจริงๆเคสน้องไม่ได้เป็นเคสยากอะไรนะครับก็ สามารถเสร็จได้เร็วแหละแต่ว่ามีช่วงหนึ่งเหมือนเราหายไปไหนไม่รู้อะป่วยด้วยอะไรสักอย่างด้วยอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็ ต้องตัดใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ก็เสร็จแล้ววันนี้น้องก็มา มือละมาเลยมาถอดมือแล้ว
<laughs> หนูเบี้ยวนัดบ่อยไหมคะ
ต้องเปิดประวัติแล้วล่ะจำไม่ค่อยได้แต่มีบ้างก็ค่อนข้างใช้ได้นะแต่มีคนไข้ที่เบี้ยวเบี้ยวใช้ได้อยู่
<laughs> ค่ะก็อ่าไม่อยากรบกวนคุณหมอมากก็ให้คุณหมอฝากวาร์ปหน่อยได้ไหมคะ
ว้าเหรออ่า Instagram นะครับก็จะเป็น at b b b o t h h h นะครับแล้วก็อ่า YouTube Channel นะครับก็ Both Newyear Official นะครับไปดูไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมช่องน้องบีเฟียด้วยนะครับ
ปิดคลิปให้หนูเลย
ก็ฝากติดตามช่องของน้องด้วยแล้วกันนะครับคงจะมีคอนเทนต์อะไรมาอัปเดตเรื่อยๆก็ยังไงก็อย่าลืมดูแล้วก็ให้กำลังใจน้องด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สองอาทิตย์ที่แล้ว
สองอาทิตย์ โอเค
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้หนูต้องรอรับดูกันด้วยนะเดี๋ยว
อ๋อกี่ชั่วโมง
สอง
สองชั่วโมงปาดิโท
เดี๋ยวหนูมีมีต่อหนูมีต่อหมอเด็กคนนี้ด้วยนะอย่าลืม
อ๋อ
ต้องเช็คฟันผุ
นัดนัดเจ็ดวันแล้วก็มีนัดอะไรอีกไหมคะ
หมดแล้วแล้วก็เผื่อมานัดใส่ลิ้นด้วย
ยังไม่ได้เจอหมอแล้วอะ
อีกสองอาทิตย์
เสียใจ
อีกอันหนึ่งอันนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ
นี่พยายามแบบถ่ายหมอให้เยอะที่สุดเพราะหนูแบบไม่รู้จะถามอะไรมือสั่นอะ
เดี๋ยวไว้ไปคิดแล้วอีกสองอาทิตย์มาถ่ายได้
โอ้โหขอบคุณค่ะ
จะได้มีเวลาแบบไปเตรียมมา
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบายัไปแล้ว
คร บ บ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกแค่ให้หมอแบบเหมือนแนะนำตัวก็คือทักทายกล้องเฉยๆค่ะแล้วก็ แล้วก็แบบเดี๋ยวหนูถามแล้วกัน
อ่า
<laughs> โอเคค่ะเหมือนตรงนี้ไม่มีแผล
แล้วให้อยู่ตรงไหนอย่างนี้ไหม
ได้ค่ะ
ดีกว่าไหม
ดีกว่าค่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะ หนึ่งสองสาม